You said there's no way the day
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับ เจแอน อีกแล้วนะคะ ในรายการน้ำลายสอค่ะ วันนี้นะคะ เจแอน พาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันที่โชคชัย4ค่ะ เพราะว่ามีคนเขาแนะนำมานะคะว่าแถวนี้เนี่ยมีร้านข้าวขาหมูอยู่ร้านหนึ่งค่ะ และที่สำคัญเลยเนี่ยเป็นร้านข้าวขาหมูเพื่อคนรักสุขภาพค่ะ ทานแล้วไม่อ้วน จะเป็นยังไงนั้นตามเจแอนมาเลยดีกว่าค่ะ
Every day, another one wasted. Every day, you get up and face it. Every day is a chance for redemption. Every day, every day. You said time moves fast, but you're still standing.
และนี่ค่ะ ร้านเฮียเจี๊ยะขาหมูตุ๋นยาจีนเห็ดหอมน้ำแดง แค่ชื่อก็น้ำลายสอแล้วนะคะ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นตามเจแอนมาเลยดีกว่าค่ะ
But it's just the defense for all
ว้าว มีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจแอนขออนุญาตมาคุยกับเจ้าของร้านก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมชื่อชัยวิทย์ฮะชัยมานะสุขศรี
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยะเขาก็เรียกเลยเรียกเฮียเจี๊ยะนะครับ
อ่า
ก็ ที่เห็นอยู่เนี่ยเมื่อ 20 ปีก่อน เป็นคนคิดเอง แต่ก็ไม่ได้คิดคนเดียวคิดกับแม่ของลูกเขานั่นแหละ
ค่ะ อ่า
คือเราสองคนเนี่ยเราตะเวนไปกินทั่วกรุงเทพเลย
ค่ะ
มันก็จะมีขาหมูอยู่สองแนว คือแนวหนึ่งก็คือหวานอีกแนวหนึ่งก็คือเค็ม
อ๋อ
ผมก็เลยเอามาผสมผสานระหว่างหวานอมเค็มที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
วันนี้เฮียเจี๊ยบมีอะไรมาแนะนำบ้างอะคะเต็มโต๊ะหมดเลย
อันนี้ฮะที่เขาสั่งเยอะที่สุดนี่คือคากิ แล้วอันนี้เห็นไหมเป็นไส้ ปกติไส้จะต้องมีกลิ่นแต่ของเราเฉพาะล้างไส้อย่างเดียวนะใช้เวลาหลายชั่วโมง
อืม
เราเชื่อไหมครับว่าไส้เรา1 กิโลเราล้างเสร็จเหลือแค่ครึ่งโลเองนะ
อ๋อ
ต้นทุนสูงขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าอะไรรู้ไหมมันได้ความสะอาดไงและอันนี้นะเป็นเนื้อหนัง ที่คนก็สั่งเยอะแต่ส่วนใหญ่เขาจะคิดว่า
ค่ะ
ถ้ากินเนื้อจะอ้วนน้อยกว่า
อืม
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วพอกันแต่อันนี้สำคัญครับ
ค่ะ
รู้ไหมสมัยนี้เนี่ยผู้หญิงจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูก
ใช่ค่ะใช่
แต่ผู้หญิงญี่ปุ่นไม่เป็นใช่ไหม
ค่ะ
นี่ไงเต้าหู้
Every day is a chance for redemption.
แต่เห็นอันนี้พิเศษครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยไข่เราจะเห็นว่า มันจะสุกทั้งลูกแต่อันนี้เขาเรียกไข่มะตูมเห็นไหม
ค่ะ
ตรงกลางมันก็จะมียางมะตูม
ก็จะ อา
A chance for redemption every day, every day.
ค่ะ
ส่วนอันนี้เราทานตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะบอกว่า มันติดคอไม่คล่องคอ
อา
เราก็จะมีน้ำซุปอันนี้เป็นน้ำซุปไชเท้าซี่โครงอ่อน
As soon as one ends, the other starts.
และอันนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลย
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ปกติสาหร่ายจะเป็นสาหร่ายทะเลธรรมดาของเราเป็นสาหร่ายวากาเมะของญี่ปุ่น
ค่ะ อา อย่างงี้เคล็ดลับความอร่อยของขาหมูเฮียเจี๊ยะเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เราไม่ได้ทำขายอาหารเชิงพาณิชย์ แต่ละหน่วยแต่ละมาที่เราต่ำมากเลยก็เพราะว่าเราทำกำไรต่อหน่วยน้อยๆแต่เราต้องการให้คนที่มากินเหมือนคนในครอบครัว
อืม
เมื่อเรามากินอย่างเงี้ย
ค่ะ
เฮ้ยเราครอบครัวเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนเพื่อนมากินดังนั้นเราไม่คิดเป็นเชิงพาณิชย์อันนี้คือความตั้งใจเหมือนกันว่าเราอยากจะทำให้คนที่มากินที่นี่ได้อาหารที่คุณภาพดี
ค่ะ อืม
เราอยากให้เขากินอาหารธรรมดาแล้วเรื่องความสะอาดแล้วเราอยากจะเห็นคนที่มีครอบครัวมาทานร่วมกัน
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยเจแอนก็ต้องขอขอบคุณเฮียเจี๊ยะมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเมนูอร่อยๆน่าทานน้ำลายสอแบบนี้ให้เจแอนนะคะยังไงเดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อนแล้วกันนะคะ
เต็มที่เลยครับ
โอเค
เบิ้ลได้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ข้าวขาหมูเฮียเจี๊ยะเนี่ยอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆเลยอะค่ะท่านผู้ชม และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะแนะนำเมนูอร่อยๆนะคะก็ส่งมาได้ที่ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจแอนก็ต้องขอตัวไปทานก่อนแล้วกันนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ